สำหรับใครที่ชอบ อ่านนิยายนะครับและได้รับเงินนะครับก็มาในของตัวแอปนี้หรือใครนะครับที่สนใจหาเงินฟรีนะครับก็มาในของตัวแอปนี้เช่นกันนะฮะ ในตัวแอปนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำการอ่านนิยายแล้วก็จะได้รับเงินนะครับเข้าในของ True Money Wallet นะครับหรือจะเป็น PayPal ก็ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปมานะครับก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำการดาวน์โหลดเลยนะครับถ้ามันโผล่มาหน้านี้แล้วนะครับก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลด ตอนนี้นะครับแล้วก็กดจากตรงนี้ไปเลยนะครับที่ผมวงเอาไว้นะครับก็ให้เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ และก็จะเข้าไปในที่ Play Store นะครับ แต่นะครับผมให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้ยาวอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าในของตัวแอปนี้มันเป็นแอปภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยว ทุกคนจะไปดูแล้วทำไมมันไม่เป็นภาษาไทยเหมือนของผมล่ะนะครับก็ให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับหรือว่าดูคลิปนี้ยาวอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีในการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยนะครับเนาะ โอเคถ้าใครกดลิงก์มาจากใต้คลิปของผมมาแล้วนะครับก็จะโผล่มาหน้านี้หรือใครที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับเข้ามาใน Play Store ก็สามารถพิมพ์ชื่อแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ส่วนรหัสแนะนำของผมนะฮะก็อยู่ข้างๆเลยนะครับถ้าใส่รหัสแนะนำของผมนะครับเดี๋ยวผมได้เงินแล้วผมจะทำวิธีในการถอนให้ทุกคนดูนะครับเนาะโอเคถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการกดเปิดเข้าได้เลยนะครับกดเปิดเข้าไปได้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปสมัครกันเลยนะครับ พอทุกคนนะครับทำการกดเปิดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาโผล่มาในของหน้านี้เลยนะครับและให้เรากดไปที่อนุญาตเลยนะครับให้ทุกคนกดไปที่อนุญาตเลยนะครับและให้เรามากดตรงนี้เลยนะครับเนาะให้เรามากดตรงที่มีหรือก็คือหน้าของฉันนะครับที่ผมได้ทำการขีดเอาไว้นะครับ ให้เรากดเข้ามาได้เลยนะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมาโผล่มาในของหน้านี้นะครับ พอถ้าขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับก็ให้เราไปเปลี่ยนภาษาไทยก่อนขั้นตอนแรกก็คือให้เราไปเปลี่ยนภาษาไทยก่อนเพื่อทำความเข้าใจในของตัวแอปนี้จะได้ง่ายขึ้นนะครับก็ให้เรากดไปที่ ตั้งค่านะครับมันจะมีตรง6เหรียญนะครับที่ผมขีดหรือว่าวงเอาไว้นะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วก็ให้เรา กดอันแรกเลยนะครับก็ให้เราทำการกดอันที่1ไปเลยนะครับเนาะให้เราทำการกดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็จะมีภาษามาให้เราเปลี่ยนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับส่วนภาษาไทยก็จะอยู่อันข้างล่างสุดเลยนะครับมันจะเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ให้เราไปกดถึงที่โอเคนะครับนี่ข้างบนนี้จะมีคำว่าโอเคให้เรากดไปที่โอเคนะที่ผมทำการขีดเอาไว้นะครับ พอเรากดโอเคปุ๊บนะครับก็จะทำการรีหน้าแอปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในของตัวแอปนี้ก็จะเป็นแอป Novelah นะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ และของตัวแอปนี้ก็จะเป็นแอปอ่านนิยายนะครับ อ่านการ์ตูน อ่านหนังสืออะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะได้รับเงินนะครับ ก็ถอนเข้าในของ PayPal แล้วก็ True Money Wallet นะครับ โอเค ต่อไปก็ให้เราทำการกดไปที่หน้าของฉันนะครับ หรือก็คือกดเหมือนเดิมอันเมื่อกี้แหละนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสมัครนะครับ การสมัครมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ถ้าเรากดมาในของหน้านี้แล้วนะครับเนาะ ก็ให้เราทำการกดไปที่เข้าสู่ระบบทันที ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะฮะ มันก็จะมีให้เราล็อกอินทั้ง 2 อย่างเลยครับ จะเป็น Facebook ก็ได้ หรือจะเป็นในของ Google ก็ได้นะครับ ที่ใช้อีเมลของเรานะครับเนาะ ส่วนของผมผมจะใช้ในของ Google อีเมล Google นะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกสำหรับผม แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาด้วยนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ เข้าสู่ระบบเลยนะครับ พอทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอีเมลของทุกคนเลยนะครับ ถ้าเป็น Facebook ก็เป็นส่วนของ Facebook นะครับเนาะ ซึ่งของผมก็คือถ้าผมเข้ามาในของหน้านี้ครับ ผมจะล็อกอินไม่ได้นะครับ อันนี้คือผมจะไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ คือถ้าเป็นภาษาไทยแล้วมันล็อกอินไม่ได้ ก็ให้เราไปเปลี่ยนภาษา อังกฤษก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปแก้กันเลยนะ อันนี้คือผม สมัครไม่ได้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ถ้าของใครที่เจอปัญหาเหมือนผมนะฮะ ก็ทำตามนี้ แต่ถ้าของใครที่ไม่เจอปัญหาเหมือนผมก็โอเค เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ก็ให้เราไปเปลี่ยนภาษาต่อนะครับ มันจะมีคำว่าภาษานะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ของผมเป็นภาษาไทยแล้วผม สมัครไม่ได้ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วให้เรากดไปที่โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ปุ๊บ ถ้าของใครนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ลองทำตามดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าผมเพิ่งมาสมัครเหมือนกันนะครับ ว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคเนาะ ก็กดไปที่หน้ามีนะครับ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ เหมือนว่าเน็ตจะช้านะครับ โอเค ขอ ออกจากแอปแล้วก็เข้าแอปใหม่นะครับ ปากแอปทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เข้าใหม่ดูนะครับ เข้าใหม่เลยนะ อันนี้ก็จะทำให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่าถ้าสมัครไม่ผ่านแล้วมันมีปัญหานะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ เผื่อใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะฮะ ที่ทำการสมัครในของตัวแอปนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โห โอเค มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตรงที่มีนะครับ ก็คือหน้าของฉันนะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะครับ มาแล้วก็ให้เราทำการกดไปที่ล็อกอินนะครับ มันจะมีคำว่าล็อกอินนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนอันเมื่อกี้ที่ผมทำเอาไว้เลยนะครับ ก็กดไปที่ล็อกอินนะครับ เสร็จแล้ว ก็เหมือนเดิมจาก Facebook หรือ Google ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ แต่ของผมผมจะเอาเป็นของ Google นะครับ กดไปที่ Google นะครับ โอเค ผม สมัครไม่ได้นะครับ ผมสมัครไม่ได้นะครับ ส่วนวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับเนาะ วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับนะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดไปที่ถอนการติดตั้งเลยนะครับ ให้เราไปทำการถอนการติดตั้ง ถ้าถอนการติดตั้งไม่ได้ก็ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ทำการถอนการติดตั้งเลยนะครับ ก็พอเราทำการถอนการติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เราเข้า Play Store ใหม่แล้วก็ทำการกดติดตั้งใหม่นะครับ ก็อันนี้ผมจะกดติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสมัครดูนะครับ ว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในของตัวแอปกันเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เราทำการเปิดแล้วก็เข้ามาในของตัวแอปเลย อันนี้สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆหลายๆท่านที่เจอปัญหาเหมือนผมนะ ก็ทำตามนี้ แต่ถ้าใครที่ไม่เจอปัญหาเหมือนผมก็ สมัครอันเมื่อกี้เลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็สมัครได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่เจอปัญหาเหมือนผมนะฮะ ต่อไปนะครับ ก็จะไปทำการล็อกอินเลยเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทีหลังก็ได้นะครับ กดไปที่ล็อกอินนะครับ ให้เรามาตรงที่หน้าของฉันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กดไปที่ล็อกอินนะฮะ ก็กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ Google นะฮะ อันนี้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องบอกแล้วแหละ ผมบอกไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลือกอีเมลนะครับ พอทำการล็อกอินเสร็จแล้วก็จะมาโผล่มาในของหน้านี้นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยต่อนะฮะ สมัคร ยุ่งยากจริงๆนะฮะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าของใครเป็นนะครับ ก็ทำตามดูนะฮะ แต่ถ้าของใครไม่เป็นก็มันอาจจะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็สมัครเหมือนขั้นตอนแรกก็สมัครได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราทำการสมัครมาแล้วนะครับ หรือของใครที่ทำการกดลิงก์จากใต้คลิปของผมมา แล้วก็ทำการสมัครมานะครับ ก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 30,000 คะแนนนะครับ อันที่ใครทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านจากลิงก์ของผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ 30,000 คะแนนนะครับ แต่ถ้าของใครนะครับที่ทำการดาวน์โหลดใน Play Store ไม่ได้กดลิงก์นะครับ ก็สามารถใส่รหัสแนะนำของผมรับ 30,000 คะแนนได้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ รหัสแนะนำของผมก็จะอยู่ข้างบนนะครับ 203 ตัวนะครับ แล้วก็ 728 นะครับ การใส่รหัสแนะนำเพื่อรับคะแนนนะครับ ก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ มันยังอยู่หน้าของฉันอยู่นะครับ มันยังอยู่ตรงที่หน้าของฉันอยู่นะครับ ให้เราไปที่ใส่รหัสเชิญนะครับ ให้ทุกคนไปนะครับ กดไปปุ๊บเลยนะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับเนาะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้มันโหลดนะครับ ปึ๊ดนี่ครับ พอเราทำการใส่รหัสแนะนำนะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้แต่ถ้าเรายังไม่ได้ใส่รหัสแนะนำนะครับมันก็จะขึ้นมาช่องให้เราใส่รหัสแนะนำก็ให้เราใส่รหัสแนะนำไป ถ้าทุกคนทำการใส่รหัสแนะนำไปก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 30,000 คะแนนนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนรหัสแนะนำของผมผมจะทิ้งไว้ข้างๆคลิปหรือว่าใต้คลิปนะครับให้ทุกคนไปดูได้นะครับโอเคเนาะ ต่อไปนะครับก็ให้เรากดไปตรงที่คำเชิญนะครับหน้านี้เลยนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าการสมัครของผมมันมีปัญหานะครับถ้าของใครมีปัญหาก็ลองทำตามดูนะครับ พอกดมาในของหน้านี้นะครับก็ รับเหรียญเลยนะมันจะมีคำว่าสะสม เหรียญหรือว่าสะสมคะแนนนะครับก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดตกลงอันนี้ก็จะได้รับ500คะแนนนะครับแล้วก็กดกระปากทิ้งได้เลย อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆหลายท่านที่อยากแนะนำคนนะครับหรือว่าแนะนำคนอื่นมาทำด้วยกันก็สามารถแนะนำด้วยกัน กด จากตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่คัดลอกนะฮะ คัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะแชร์เป็นที่ Line นะครับ Twitter อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น QR code ก็ได้นะครับ ถ้าเราคัดลอกไปนะครับมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ก็จะมีลิงก์ของเราอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็ให้เราเชิญไปได้เลยนะครับถ้าเราเชิญเราก็จะได้รับคะแนนมาด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ 30,000 คะแนนนะครับ 30,000 อันนี้นะครับ 37,500 คะแนนอันนี้ก็คือเขาล็อกอินครบ3วันติดต่อกันนะอันนี้เขาล็อกอินติดต่อกันครบ3วันนะครับก็จะรับคะแนนประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับถ้าเขาทำการล็อกอินนะครับ ครบ7วันติดต่อกันเราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 52,500 คะแนนแต่ถ้าเขาล็อกอินไม่ครบหรือว่าไม่ติดต่อกันเราก็จะไม่ได้คะแนนนะครับโอเคเนาะ ต่อไปนะครับก็ให้เรากดไปจากตรงนี้เลยนะครับกดไปตรงนี้เลยนะครับนี่นะที่ผมขีดเอาไว้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับปุ๊บ รอสักครู่นะครับ นี่ครับหน้าในการล็อกอินก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะฮะ ก็ให้เราทำการกดล็อกอินได้เลยนะครับนะฮะ กดเข้าไปนะปึ๊บ แล้วก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็กดตกลงเข้าไปนะครับ พอทำการดูโฆษณาเสร็จแล้วก็กดปิดทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นการเช็คอินนะฮะการเช็คอินนี้นะครับก็แนะนำให้ทุกคนครับทำการล็อกอินให้ติดต่อกันครับแต่ถ้าเราล็อกอินถึงวันที่5อะไรประมาณนี้แล้ววันที่6เราไม่ได้มาล็อกอินนะครับวันที่6นี้เราไม่ได้มาล็อกอินก็จะเริ่มต้นล็อกอิน วันที่1ใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้เราล็อกอินทุกวันเราก็จะได้รับคะแนน 1,200 ติดต่อกันเลยนะครับ และต่อไปนะครับก็จะทำการกดจากข้างบนนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่แล้วก็ดูโฆษณานะครับ หรือก็คือดูวิดีโอได้รับ 500 คะแนนด้วยนะครับ ในของตัวแอปนี้ก็จะเป็นแอปมือเหมือนในของแอป Donbao นะครับ แล้วก็ แคมชีอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ในของตัวแอปนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ การทำงานอะไรต่างๆ เหมือนกันทุกอย่างเป๊ะนะครับ ผมคิดว่าถ้ามันเหมือนกันอย่างนี้ จ่ายเงินแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่จ่าย ผมคิดว่าจ่ายแน่นอน เพราะว่าน่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ ที่เคยถอนมาในของหลาย ๆ แอปมา คล้ายๆแบบนี้ก็จ่ายทุกแอปเลยนะครับเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการหมุน วงล้อนำโชคนะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนอันต่างๆนี้ก็จะเป็นการโหลดแอปพลิเคชันอ่านนิยายอะไรประมาณนี้ก็รับเหรียญเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปในของวงล้อนำโชค ก็กดไปที่รับเลยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บนะฮะ แล้วก็กดไปที่ go นะครับ ก็จะได้รับคะแนนอยู่ประมาณ 200 อันนี้ 200 คะแนนนะครับ อันนี้ 500 คะแนน อันนี้ 1,000 คะแนนนะครับเนาะ ส่วนถ้าเราได้ของขวัญตรงนี้ก็จะไม่ได้คะแนนเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กด go เข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค รอสักครู่นะครับ โอเค ได้ 200 ครับ แล้วก็กด ตามนี้เลยครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 10 ครั้งนะครับเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปนะครับ เราไปดูในของการอ่านนิยายแล้วก็ได้รับ คะแนนนะครับ ก็มาตรงที่ หน้าหลักเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาตรงที่หน้าหลักเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เมืองแห่งหนังสือนะครับเนาะ ก็ให้ทุกคนกดเข้ามาได้เลยนะครับ พอกดมาแล้วนะครับ เราจะอ่านนิยายเรื่องอะไรก็กดเข้าไปได้เลยนะครับอ่ะ ลักไลท์ <laughs> โอเค ก็กดไปจากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ทำการ เลื่อนอ่านนิยายทันทีนะครับ ที่ผมขีดไว้นะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ นี่เขาจะมีให้เราเลื่อนนะครับ มันจะมีตรงวงเอาไว้ข้างบนนี้นะ นี่นะฮะ ทุกคนเห็นไหม มันจะมีอยู่ข้างบนนะครับ มันจะมีวงอยู่ข้างบนเนาะ ก็มันเป็นเล็กๆนะครับ มันเป็นวงเล็กๆนะครับ ถ้าเราเลื่อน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  ถ้าใครไม่อ่านนะฮะก็เลื่อนได้นะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่อ่านนะครับ ผมแค่เลื่อนเลื่อนนะฮะ <laughs> ปุ๊บนะฮะ รอมันเต็ม นะฮะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ปักอย่างไว <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับเหรียญมานะ อันนี้มันจะขึ้นมานะครับได้รับ72นะครับเนื่องจากว่ามันเล็กเกินนะฮะมันมองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนดูอีกที่นึงอีกอันนึงนี่เห็นไหมผมได้แล้ว72นะ มันขึ้นมาหน้านี้นะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่ามันได้เหรียญจริงๆนะครับ ได้เหรียญมาแล้ว72นะครับมันจะมีวงนะฮะเนาะการอ่านนิยายก็ประมาณนี้ นี่เรียบร้อยครับผมก็ได้รับเหรียญมานะครับประวัติคะแนนนะฮะโอ้ยโฆษณาขึ้นมาอีกแล้วขอปิดโฆษณาสักครู่นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประวัติคะแนนของเรานะครับก็เมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับ รางวัลฮะลงชื่อก็ได้รับคะแนนตามนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการหมุนล้อนะครับหมุนนางโชคอะไรประมาณนี้อันนี้คือเมื่อกี้ผมดูนะครับอ่านนิยายนะครับ30วิได้รับคะแนนอยู่ที่72คะแนนนะครับ ก็เราประมาณนี้ ต่อไปนะครับเราจะไปดูในของการถอนเงินนะครับว่า ถอนเงินกันยังไงนะครับ อ่ะเราก็กดมาตรงที่หน้าของฉันนะครับให้เรากดจากตรงนี้เลยนะครับไทยถอนให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับอ่ะ กดเข้าไป ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างเดี๋ยวขอปิดโฆษณาสักครู่นะครับ ทำการปิดโฆษณาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะโผล่มาประมาณนี้นะครับ อ๋อโอเคครับจำนวนเงินนะครับ 30,000 คะแนนเท่ากัน1บาท นะฮะก็ประมาณนี้นะทุกคนดูนะครับว่าประมาณกี่บาทนะครับ 30,000 นะครับได้ประมาณ1บาทนะครับ การถอนเงินก็จะมีทั้งของ PayPal ถอนขั้นต่ำอยู่ที่100ถึง200 บาทในของ PayPal นะครับแต่ถ้าเป็นในของ GoPay นะครับอันนี้ผมก็ไม่มีนะฮะอันนี้ผมไม่มีบัญชีนี้ก็ มีการถอนขั้นต่ำก็คือ100ถึง200 บาท ส่วนอันหลังๆที่ทุกคนนะครับที่ อยากได้นะครับแล้วก็อยากให้มันมีก็คือในของ True Money Wallet ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ True Money Wallet นะครับ สำหรับใครนะครับ ที่ยังไม่มี PayPal ก็อันนี้เลยถอนเข้าในของ True Money Wallet ได้นะครับ การถอนในของ True Money Wallet ตั้งแต่100ถึง400 บาท ขั้นต่ำ100 ใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ2,500,000 คะแนนเพราะว่าในของตัวแอปนี้หาเหรียญคะแนนหรือว่าหาคะแนนค่อนข้างได้เยอะนะครับมันก็เลยใช้เยอะนะครับ และถอนในของ200ก็ใช้550,000ไม่ใช่ดิ5ล้านคะแนนนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับก็ถอน400นะครับก็จะใช้ประมาณ10 ล้านคะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนมันหาได้เยอะนะครับมันก็เลยใช้เยอะนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถทำการถอนให้ทุกคนดูได้แต่ถ้ามันครบขั้นต่ำในการถอนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในของตัวแอปนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถมาทำได้เพราะว่าเป็นแอปในการ อ่านนิยายนะครับ อ่านหนังสือต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ โรแมนติกอะไรประมาณนี้ เรื่องความรักอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถมาอ่านแล้วก็รับเงินนะครับ เข้าในของ True Money Wallet ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่รหัสแนะนำก็ฝากใส่รหัสแนะนำของผมได้นะครับ 203 ตัวแล้วก็ 728 นะครับ หรือจะใส่ของเพื่อนๆ แล้วก็ของพี่ๆ ก็ได้นะครับ ถ้าใครใส่ของผมแล้วถึงขั้นต่ำเมื่อไหร่ หรือว่าถึงขั้นต่ำในการถอนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ทุกคนดูว่าการถอนมันถอนกันยังไงนะครับ โอเคเนาะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าของผมมันเจอปัญหาในการสมัครไม่ได้นะครับเนาะ โอเค บ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ